วันอะไร
โหใหญ่มากเชี่ยทำไมก๊อปเหมือนขนาดนี้เนี่ยให้ยืมลองเฉยๆ
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรเล็ก
อะไรเรียกอยู่นั่นแหละ
มานี่หน่อย
เฮ้ย ผมจะดื่มเบียร์
มามีอะไรจะให้ แฮน เพิ่งไปสำเพ็งมาเมื่อกี้
เออเพลงไปทำอะไรไปทำอะไรสำเพ็ง
เอาตีลง ฮะ ไปซื้ออ c เซสซอรี่มาไปสำเพ็งมาเมื่อกี้ ไหนดูซิได้อะไร
ตามม้าเหรอ
แทน ของขวัญ วัน
วันอะไร
โหใหญ่มากเชี่ยทำไมก๊อปเหมือนขนาดนี้เนี่ย ก๊อปเหมือนมาก ของขวัญวันที่ช่วยงาน
ไหนดูดิมองไม่เห็นไม่ได้ใส่แว่น
ซื้อสร้อยให้หนึ่งเส้น อย่าใส่อย่าไปโดนน้ำนะสงกรานต์นี้อย่าใส่นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะลอก ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้
ดูหน่อย
โอ้โหเส้นนี้โคตรสวยเลยอะมาลองมาใส่ดิ นั่งดีๆกราบเมียยัง
อุ้ยเย็น
กราบเมียยัง
อะ
อุ้ยสวยว่ะเส้นนี้สวย
เมียต้องกลับผัวไม่ผัวกลับเมีย
ก๊อปโคตรเหมือนอะเชี่ยก๊อปได้เหมือนมากเลยอะ
ของก๊อฟบ่เนี่ย
เออของก๊อปอุ้ย อุ้ยเรียกไอ้เหี้ยเล็กไม่ได้แล้วนี่เรียกป๋าเล็กนี่หว่า อย่าไปใส่โดนน้ำนะสงกรานต์นี้ห้ามใส่นะจ๊ะเพราะว่ามันจะลอกนะจ๊ะอันนี้ แหวนซื้อมาให้ใหม่อุ้ยสวยว่ะเออเหมือนอันเดิมเลย
ไหน
รอบนี้มึงเอาแหวนแต่งงานไปจำนำกูจะฟาดกระบาลมึงให้ ซื้อแหวนให้นาง รอบที่แล้วซื้อให้2 สลึงแต่งงาน มันเอาไปจำนำ ไม่มีตังค์ไถ่ด้วยที่สำคัญถ้ารอบนี้เอาไปจำนำอีกจะแพ่นกระบาลมึงให้ไว้ทำไมมันหลวมอ่ะ
ใส่มือไหนเนี่ย ใส่มือกลางไม่ใช่เหรอ ไหนดิ
เล็กแหวนแต่งงานใส่นิ้วกลางเหรอ
ใส่นิ้วนี้ป่ะ
เอาแล้วทำไมนิ้วนั้นมันหลวมโคกเลยอ่ะ เนี่ย
เออเอา วันนั้นขอใส่ข้อมือนี้ไม่ใช่เหรอ
ก็นิ้วใช่ใช่
เพราะมือนี้เสิร์ฟ
เอาอันนี้ออกไม่ได้เออสวยไหม
เอาไป เพราะวันนั้นมือนี้เสิร์ฟ
แล้วมันหลวมไปปะเนี่ย ไม่ว่ามันหลวม
นี่พอดีนี่แหละพอดีเลยเนี่ยติดข้อพอดี
มันใหญ่เกินไปว่ะเล็ก
เพราะตรงนี้โป่ง
เศรษฐีท่านหนึ่ง <laughs> โอ้โหเศรษฐีท่านหนึ่งเน่ มา
ไปไหน
ให้ใส่แล้วก็เอาคืนมา
จะเอาไปจำใช่ไหม
จะไป <laughs> ให้ยืมลองเฉยๆ
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรลูก